ไอ้ที่เขาบอกสงครามนางงามมีจริงไหมคือมีจริงนะมีจริงแบบจริงแบบจริงมากเลยแล้วจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากประกวดแล้วว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้วงการนางแบบไม่เห็นเป็นแบบนี้
มีหลายข่าวมากเลยอ่ะ
เยอะท้องมั่งอะไรมั่ง พ่วงกับข่าวเนี้ยก็คือฝ้ายไปขายตัวอยู่ต่างประเทศ
ฮะ
ทำไมด่ากันได้สาดเสียเทเสียขนาดเนี้ยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเจอหน้าไม่ยกมือไหว้นะอย่าให้ฉันรู้นะว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี่จะเอารองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าผ้าใบเหยียบน้ำแล้วตบจนกว่าปากจะแห้งเลยนะ
อ๋อ
ขวัญใจอ่ะการประกวดขวัญใจเพื่อนๆนั่งอยู่เต็มเลยอแมนด้าลงมายินดีด้วยนะด้านู่นนี่นั่นแต่เพื่อนบางคนที่ฝ้ายเดินลงมา นึกว่าเพื่อนจะแสดงความยินดีด้วยเพื่อนไม่พูดด้วยแล้วก็หันหลังอย่างเงี้ย ก็เคยมาแล้ว รองเท้าหายมั่ง
หายหรือลืมไว้บนรถตู้
ไม่ได้ลืมใส่อย่างเงี้ย
ใครหรือเปล่าคะพี่ปอปียะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PP Talk นะคะ และก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งเทปในการ Celebration 10 ปี Anniversary ของ Miss Grand Thailand นะคะ และตอนนี้เราอยู่กับตัวแม่ของเวที Miss Grand ขอต้อนรับพี่ฝ้าย สุภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
ให้พี่ฝ้ายแนะนำตัวเอง
ค่ะฝ้าย สุภาพร มาริซ้อน Miss Grand Thailand 2016 ค่ะ แล้วก็ Second Runner Up Miss Grand International 2016 แล้วก็อดีตผู้จัดการกอง Miss Grand Thailand แล้วก็เป็นดารานักแสดงช่อง 7 ตอนนี้
ตำแหน่งเยอะมาก ตำแหน่งก็ต้องมาคู่กับตำนานเนาะแต่ขอทักก่อนทำไมหล่อขนาดเนี้ย
อ๋อ อุ๊ยจริงเหรอสีผมหรือเปล่าสีผมหรือเปล่า
รู้ตัวไหม รู้ตัวมาว่าตัวเองเป็นคนหล่อมาก
พี่บอกเปียห้ามต่อเดี๋ยวเขินนะ
จริงๆนี่อยากเป็นเมียพี่ฝ้ายเลยอะ
จริงเหรออยากเป็นเมียเลยเหรอ
ฟ้าผ่าไหมเป็นได้ไหม
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
พี่ฝ้ายเคยลองมีเมียเป็นกระเทยยัง
<laughs> พี่บอกเปียพูดอะไรเนี่ยยังไม่เคยลองมีเมียเป็นกระเทยเลย
วะ มันต้องลองพี่ฝ้าย
หลบตาแล้วนะ
ว้า <laughs> อ่ะหยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่คำถามจริงจังนะ
หลบตาแล้วนะ ค่ะ
พี่ฝ้ายชีวิตก่อนที่จะมาเป็น Miss Grand Thailand เนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นนางแบบอยู่ที่ฮ่องกงต่างประเทศนะคะเซี่ยงไฮ้สิงคโปร์กวางโจวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเก๋อ่ะ
ก็อยู่ประมาณ4 ปี แล้วก็ take holiday กลับมา
อ่า อ่า
แล้วก็บังเอิญได้ไปเจอกับแม่ฝ้ายที่เป็นช่างแต่งหน้าตอนนั้นก็ ตอนนั้นฝ้ายไปประกวดกับป้ารัสเซียงานจอมพลปที่ลพบุรีแม่ก็เลยมาแต่งหน้าให้แล้วก็เลยได้ชวนกันมาประกวดว่าแบบเขาจะมีประกวด
อ่าฮะ
Miss Grand Thailand นะแล้วหนูก็ take holiday กลับมาแบบค่อนข้าง long term นิดนึงอ่ะ
เออเออ
เขาก็เลยแบบลองไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ก็ได้ไม่ได้ก็กลับไปทำงานที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เห็นบอกว่าเป็นนางแบบที่ฮ่องกงเนี่ยก็คือแบบฟังดูแบบสวยหรูมากเลยนะจริงๆมันสวยหรูไหม
จริงๆมันก็ ความสนุกสนานมันก็มีการทำงานจริงจังมันก็มีแต่ว่าเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวอะเวลาเราเจ็บป่วยเวลาอะไรมันก็จะมี
อืม
homesick บ้างคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบ สวยหรูขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งเป็น part หนึ่งของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยประสบการณ์มันแน่นจังเลยมันเยอะจังเลยมันทำให้เราได้เจอคนเยอะการทำงานที่แบบ ตั้งแต่เด็กอะทำแบบอยู่กับคนที่เขาเป็น professional ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ซึมซับตรงนั้นในการพัฒนาตัวเองในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ฝ้ายเห็นแบบว่าแบบก่อนจะมาเป็นมิสแกรนด์ก็คือแบบเดินสายประกวดแบบเป็นร้อยเวทีเลยเหรอ
ค่ะ หมายถึงเวทีพวกแบบเป็นแบบ
ต่างจังหวัด
ขันน้ำพานรองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออไฟก็ประกวดแบบค่อนข้างเยอะเลย
เออ จำนวนมงกุฎที่ได้เคยนับไหมคะ
วิไม่เคยนับแต่ว่าถ้าเป็นร้อยเวทีเนี่ยถึงค่ะถึง
เออคือประกวดด้วยใจรักล้วนๆเลยเหรอพี่ฝ้าย
คือประกวดด้วยใจรักไหมรู้สึกว่าตอนแรกยังไม่ได้ใจรักแต่รู้สึกว่าเฮ้ยประกวดแล้วได้ตังค์
ฮะ
ประกวดเราได้เงินน่ะนึกออกว่าเด็กอายุประมาณแบบม.4ม.5ม.6แต่หาเงินได้เองแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนั้นน่ะการประกวดแบบนั้นน่ะเงินรางวัลมันเยอะมากพี่ปอเปี๊ยะมันประมาณแบบอะอย่างแบบขี้หมูขี้หมาเลยอะ
อ่ะ
20,000ต้องมีในเมื่อแบบ
อ๋อ
10 ปีที่แล้วก็คือแบบวิเงินเยอะจังเลย5,000ก็เยอะแล้วแบ่งครึ่งกับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราหาเงินได้เองแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรามาทางนี้เราแบบเราชอบแล้วเราชอบในการหาเงินแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการทำงานมันแบบ
อ่าอ่า
มันสนุกอะ
ต่อให้ได้5,000แต่ว่าแบ่งครึ่งก็คือเหลือ2,500เราก็รู้สึกว่าคุ้ม
ไม่ใช่อันเนี้ย5,000คือแบ่งแล้ว อย่างต่ำเลยเวทีหนึ่งอะประมาณอะ10,000คือขั้นต่ำเลย
เออ อืมแล้วเคยตุ๊บไหมพี่ฝ้าย
อืม เคยทำไมจะไม่เคย ตกรอบแรกยังมีเลยแต่ว่ามันก่อนที่เราจะแบบไปเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าเรามีสปอนเซอร์ไหมเสื้อผ้าหน้าผมอย่างน้อยอะ1,000
อ๋อเหรอ
2,000 2,500 3,000อะไรเงี้ยก็ยังต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือพี่เลี้ยงก็จะหาไว้ให้แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบเราไม่ต้องเสียอะไรเลยอะ
เออ เออเดินสายอย่างเงี้ยไปแต่ละเวทีอะเรามีการแบบมาหารือกับพี่เลี้ยงไหมแบบอุ๊ยเวทีนี้เขาต้องการสาวแบบนี้เวทีนี้เขาต้องการสาวบุคลิกแบบนี้
เอาจริงๆบ้านใครบ้านมันไอ้คำว่าบ้านใครบ้านมันคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาต้องการแบบไหนสิ่งที่เราทำได้คือเต็มที่อ่ะเออเอาความสามารถเอาอะไรอยากรอบมีรอบความสามารถพิเศษเราก็ต้องทำให้ได้แบบ
อืม อืม
เอามาให้เต็มที่อ่ะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรบ้านใครบ้านมันบางคนเขาก็จะแบบเออมีเด็กฝากนะนั่นนี่นู่นก็คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วถ้าเราเต็มที่เราก็ไม่ได้หมาย
เออ เคยเจอล็อกมงไหม
เคยทำไมไม่เคย
ล็อกให้พี่ฝ้ายเองเหรอ
ลอกให้คนอื่นก็ตกรอบแรกไง
<laughs> คือแบบว่าอ๋อโอเค คนนี้มาใช่ไหมปัดตุ๊บคนไหนแบบเจ๋งๆได้มงมาร้อยเวทีปัดตุ๊บก่อน
มี10 กว่าคนไม่เข้ารอบ5คนยังมีเลยอะ
ฮะ
ใช่อะเออไม่เข้าก็มีแต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรแต่ก็รู้สึกว่าโอเคเวทีนี้ประกวดให้รู้ไว้ว่าเราจะไม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้โปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ มีวงมีวีนไหมพี่ฝ้าย
ฝ้ายอะไม่วีนเพราะ
แต่พี่เลี้ยงอะ
พี่เลี้ยง ปากบอกไม่วีนนะแต่เดินวนรอบเวทีคือแบบไม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยป้าเสียก็จะแบบเฮ้ยเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เราก็จะเป็น
มีค่ะ
feel แบบว่าเอออยู่นิ่งๆปล่อยให้พี่เลี้ยงเขาวีนกันไป
จริงๆเราเข้าใจอะว่าแบบโอเคบ้านใครบ้านมันแหละ
เออเดี๋ยวก็มีเวทีหน้าอีกไม่เป็นไรหรอก
อืมใช่แต่อย่างน้อยเราก็ได้แบบ2,000 3,000กลับบ้านแล้วอะไร
เคยเจอรุ่นพี่มิสแกรนด์หรือว่ารุ่นน้องมิสแกรนด์มาประกวดเดินสายกับเราไหมคะ
มอสไง
อ๋อแล้วเขารุ่นเดียวกัน
มอสมาหลังรุ่นฝ้ายนะตอนที่ฝ้ายกำลังจะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ประกวดแล้วอะ
อ่า
เคยเจอกันเวทีหนึ่งสองเวทีมั้งแต่จำไม่ได้ตอนนั้นฝ้ายจำน้องไม่ได้
แล้วตอนนั้นใครชนะใครอ่ะ
เอ้ย เคยประกวดพี่เลี้ยงเดียวกันแต่ไม่เคยได้ขึ้นเวทีเดียวกัน
อ๋อแต่คือแบบอยู่ทีมเดียวกันพี่เลี้ยงเดียวกัน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเหมือนพี่เลี้ยงของมอสเนี่ยยืมตัวฝ้ายมาจากป้าเซีย เหมือน
อืม
เหมือนคนในเด็กๆในค่ายเขาประกวดเวทีเนี้ยครบหมดทุกคนแล้วเขาก็จะรู้จักกันเขาก็จะฝ้ายมาประกวดเวทีนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ย
อืม โอ้โอ้เคยดูสัมภาษณ์พี่ฝ้ายเหมือนกันพี่ฝ้ายก็จะมี
ค่ะ
คนที่พี่ฝ้ายเรียกว่าแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
อือหือ
ซึ่งสองคนนี้เป็นคนที่แบบเลี้ยงดูพี่ฝ้ายตั้งแต่ตอนเด็กอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แต่ก็จะมีอีกคนนึงซึ่งเขาก็มีศักดิ์เป็นน้องของพ่อ
อืม ค่ะ
ก็คือส่งเสียเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือแม่ของพลอยไพลินก็คือพี่เพนแต่ไฟก็เรียกแม่เพนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ
ก็ช่วยกันืเลี้ยงแหละค่ะในบ้าน
ม แต่พี่ฝ้ายก็คือแบบเก่งมากเลยนะเคยได้ยินว่าแบบพี่ฝ้ายแบบส่งตัวเองเรียนจริงปะ
จริงค่ะตั้งแต่หลังจากที่พี่เพนส่งเข้าจบ มัธยมปลายหลังจากนั้นฝ้ายก็ดูแลตัวเองมาตลอดจนถึงตอนนี้แล้วก็ดูแลที่บ้านดูแลน้องในวันที่เราทำงานได้แล้วอ่ะเราก็เลยแบบส่งน้องต่อส่งให้ที่บ้านต่ออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม
โอเคตอบแทนนะบุญคุณต้องทดแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันว่าแบบ เราต้องไม่เคยลืมนะว่าใครแบบให้อะไรเรามาดูแลเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องอ่ะโชคดีตรงที่ว่า น้องมาในเวอร์ชั่นที่ฝ้ายทำงานแล้วแต่ตอนนั้นน่ะฝ้ายอยู่ในเวอร์ชั่นที่แม่เพนเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานห้างอ่ะซึ่งมันก็อยากได้อะไรก็ไม่ค่อยอยากจะได้อ่ะนึกออกไหมคือก็ต้องแบบต้องรอต้องอะไรเงี้ยแต่น้องอ่ะ
อืม อืม
โชคดีตรงที่ฝ้ายทำงานได้แล้วน้องอยากได้อะไรในความจำเป็นในอะไรที่เราเคยขาดเราก็จะไม่ให้น้องขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็นผู้ปกครองน้องอีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยซึมซับความเป็นแบบความเป็นผู้ใหญ่ ออร่าความเป็นผู้จัดการมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะเหมือนแบบดูแลน้องๆไง
ออร่า ทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่นะคะ
เมื่อกี้ก็ยังโดนอยู่เลยค่ะ
โกโก้เนี่ย
เมื่อกี้ก็ยังดูแลอยู่เลยค่ะ เอาใหม่5 4 3 2
ทีมงานสั่งเองด้วยอ่ะ52
วอนปะ วอนปะมันวอนนะ
พี่ฝ้ายจะไม่พูดเยอะขอพูดตรงนี้เลย พี่ฝ้ายใช้สายตาแบบ รู้เลยว่าด่าหรือชมหรืออะไรอ่ะ ถ้าเขาไม่พูดอะดูตาเขาไว้นะ
เนี่ยส่งสายตาไปให้เขาหน่อย อันนี้สายตาแบบว่าเอ็นดู
อ่าเป็นสายตาที่ดี
เอ็นดู พอเราได้มิสแกรนด์สงขลาแล้วอะตอนนั้นเราแบบกระแสเป็นไงคนแบบฮือฮาไหม
ค่ะ เอาจริงว่าพี่ปอเปียะฝ้ายรู้สึกว่าตอนที่ฝ้ายได้เป็นมิสแกรนด์สงขลาคือฝ้ายอะห่างหายจากการประกวดนางงามอะไปนานฝ้ายก็รู้สึกว่า เฮ้ยถ้ามีแฟนคลับเนี่ยมันก็คงจะดีนะหรือมีแฟนๆที่คอย
อืม
cheer up เราเนี่ยมันก็คงจะดีแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้น ไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนั้น
สุภาพรมลีสอนมิสแกรนด์สงขลา ขวัญใจอุดรธานีได้แก่มิสแกรนด์สงขลาสุภาพรมลิศรค่ะ
เธอจะได้รับรางวัล 50,000 บาทจากจังหวัดอุดรธานี
ตอนเดินออกมาหน้าเวทีอะจะร้องไห้เลยนะเพราะเสียงเชียร์ดังมากเสียงเฮดังมากรู้สึกว่า เฮ้ยจะร้องไห้อะรู้สึกว่าขอบคุณมากๆทุกวันนี้ก็ยังขอบคุณแฟนๆนะที่คอยแบบให้กำลังใจเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราห่างหายจากเวทีการประกวดนางงามไปนานอะแล้วเรากลับมาครั้งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ยังอยู่เขาแบบ
เออ อืม
แฟนๆคนที่หน้าใหม่ๆก็ยังมีคนที่ยังรู้จักเราจากตอนที่ประกวดเดินสายก็มีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่วันนั้นแบบ ทำให้แบบ พลังใจหรือกำลังใจในการประกวดมันแบบมันเต็มที่มันเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีคนตามจำได้ตั้งแต่ตอนแบบเดินสายเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะก็มี
โอ้เอ็นดูอ่ะ
ใช่น่ารักไหมน่ารักเนาะโอ้น่ารักน่ารักมาก
โอ้น่ารัก ปีนั้นแบบใครเป็นแบบตัวเต็งบ้างอ่ะ
สำหรับฝ้ายอ่ะหลายหลายทั้งสี่ภาคมีทั้งแบบตัวเต็งที่ฝ้ายรู้สึกว่าคือตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้จักบริบทของเวที เราก็รู้สึกว่าคนนี้ก็สวยคนนั้นก็สวยคนนี้ก็แบบ
อืม
ทำไมเดินมั่นใจจังวะทำไมคนนี้แบบ
อ่า
มองไปแล้วรู้สึกว่าแบบ คือเพื่อนคิดว่าเฮ้ย มองหน้ากูมีอะไรปะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่มองเฉยๆมองแบบ
อ่า
แต่จริงๆมีแต่จริงๆ
มองแบบเฮ้ย
มองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสวยอะ
มี
ชื่นชมสวย
แต่ว่าไม่ได้พูดออกไปอะเพื่อนก็จะมองว่าแบบ มองหน้ามีอะไรปะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็น
อ่า
feel เนี้ย
เออ
แต่เรามองไปเรารู้สึกว่าแบบเออสวย
เคยโดนหนูเคยโดนหนูเคยโดน
เข้าใจคือบางทีเขาอาจจะกำลังชื่นชมเราอยู่
จริงๆมัน
หนูแบบข้องใจว่าทำอะไรวะ
ถึงขนาดบอกพี่ณวัฒน์เลยนะน้ำอ่ะ
หนูแบบพี่วัดพี่ฝ้ายเขาเกลียดหนูเหรอ
เฮ้ยฉันคิดอยู่ฉันจะบอกว่าพี่ฝ้ายเกลียดฉันหรือเปล่าวะ
แล้วพี่ฝ้ายแล้วพี่วัดก็บอกว่า กูจะไปรู้
พี่ก็โดน
กูจะไปรู้กูก็โดน
นี่หลังต้องเรียกสองคนแบบมานั่งตรงนี้นะเมาคงจะสนุกน่าดูเลยนะอ่ะเดี๋ยวจัดให้พี่ฝ้ายแล้วตอนนั้นแบบมีตัวเต็งตัวแม่อย่าง
ใช่ ถ้ามีกระแสเลยก็คือพี่อ้อย
พี่อ้อยใจ
อ้อยอกอ้อยใจของเราเนี่ยแหละแล้วก็
ราชบุรี อแมนดา
อแมนด้าอแมนด้าตอนนั้นใคร
อ่ะให้เมาถึงทีละคนอ่ะเอาอ้อยใจก่อน
คือตอนแรกเอาจริงๆปะกระแสอ้อยมาแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเออคนนี้แหละตัวเต็งคนนี้น่าจะได้มงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พออยู่ใกล้ๆเราพี่อ้อยมันโกะมากเลยนะแต่แฟนคลับเขาแรงมากตอนนั้นนะแฟนคลับเขาแรงจริงๆต้องยอม
ซึ่งสวนทางกับบุคลิกของตัวตนจริงๆของเขา
ใช่เลยทำให้รู้สึกว่าเราอะบางทีข่าวหรืออะไรที่ออกมา เพจนางงามอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ความจริงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันออกมาจากแหล่งข่าวที่ไหนแล้วเราก็เลยรู้สึกพานให้เราไม่ชอบพี่อ้อยตอนนั้นนะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ชอบเลยอะทำไมต้องแบบคนไม่รู้จักกันอะนึกออกปะคนไม่รู้จักกันอันนี้ไม่ได้หมายถึงพี่อ้อยนะคนไม่รู้จักกันหมายถึงแฟนคลับเขาอะไม่ได้รู้จักไม่ได้มานั่งสนิทกับฝ้ายไม่ได้มานั่งอะไรเลยแต่ทำไมด่ากันได้สาดเสียเทเสียขนาดเนี้ยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเจอหน้าไม่ยกมือไหว้นะ เป็น feel นั้นอะนึกออกปะ
อา
ก็คือแบบแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราเจอเราก็ต้องแบบเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจะยอมรับหรือไม่ยอมรับอันนี้เราไม่รู้แต่เราได้ทำหน้าที่ของเด็กที่เคารพผู้ใหญ่ไปแล้วส่วนในใจจะเคารพหรือไม่เคารพอันนี้แล้วแต่เขาเลยแต่ฝ้ายรู้สึกว่า
อา อา อาๆ
เฮ้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นแบบเนี้ยไอ้ที่เขาบอกสงครามนางงามมีจริงไหมคือมีจริงนะมีจริงแบบจริงแบบจริงมากเลยแล้วจนรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไม่อยากประกวดแล้วว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้วงการนางแบบไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยทำไมนางงามถึงแข่งขันกันแบบ
อาๆ
น่าเบื่อขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบก็โทรคุยกับพี่ฉุยตอนนั้นพี่ฉุยก็ดูแลฝ้ายอยู่เหมือนกันเป็นพี่ที่สนิทกันพี่ฉุยก็บอกว่าเออไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรปล่อยไปเลยอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจอ่ะก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจก็เลยแบบตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบไม่เอาแล้วก็มีพี่ป่วยอีกคนนึงที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าโอเคคนนี้รู้จักฝ้ายตั้งแต่ตอนเป็นนางแบบพี่ป่วยก็พูดว่าเอาความจริงเท่านั้นที่จะตบปากคนที่พูดไม่จริงได้อะความจริงเท่านั้นที่มันจะแบบสามารถตบหน้าหรือตบปากคนที่แบบพูดออกมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยผ่านมาได้ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความจริงหรืออะไรที่มันเป็นจริงตรงนั้นอะไม่ต้องกลัวเลยไม่ฝ้ายก็เลยไม่กลัวแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคก็คือแค่ไม่ยุ่ง
อะฮะ อืม อืม แสดงว่าตอนนี้แบบประกวดก็คือโดนเตะตัดขาบ่อยมาก
โอ้ยหนักมากแม้กระทั่งเคยได้ยินข่าวนั้นปะอยู่ก็อยู่ในกอสซิปที่แบบว่ามีนางงามคนนึงไม่มีน้ำใจให้กับเพื่อนเลยมีรถบัสของอีกคันนึงเสีย แล้วพอดีว่าฝ้ายเป็นคนขี้รำคาญ
อืม
คือฝ้ายเป็นคนขี้รำคาญแล้วฝ้ายก็เลยเลือกที่จะนั่งคนเดียวแต่เบาะข้างๆเนี่ยมันเสียคือถ้านั่งไปแล้วมันเอนอย่างเงี้ยมันเอนลงไปเลยมันไม่สามารถล็อกได้ฝ้ายก็เลยเลือกมานั่งเก้าอี้ข้างๆที่แบบที่มันเป็นเบาะเดียวอะ แล้วพอดีว่ารถบัสคันหน้าเนี่ยมันเสียเขาก็เลยย้ายเทเพื่อนๆนางงามมา
อา
บัสคันนี้เพื่อที่จะแชร์นั่งกัน
อะฮะ
แล้วข้างๆฝ้ายมันว่างเพื่อนก็เลยถามตอนนั้นฝ้ายหลับอยู่แล้วเพื่อนก็ถามว่าเธอ นั่งข้างๆได้ไหมฝ้ายก็บอกอ๋อนั่งได้นั่งได้แต่เบาะมันเสียนะฝ้ายก็เอากระเป๋าอะวางข้างล่าง
อะฮะ
นั่งได้นะแต่เบาะมันเสีย
อืม
เอาหรอ ก็เพื่อนก็ไม่นั่งแล้วฝ้ายก็หลับต่อสักพักหนึ่งมันจะมีข่าวในกอสซิปว่านางงามไร้น้ำใจนางงามนู่นนี่นั่นก็เลยบอกว่า หายใจเข้าอ่ะก็ไม่ได้ใช่นางงามที่เป็นแบบภาพสวย นางฟ้าอะไรอยู่แล้วอ่ะ
เออเออ
ก็เลยบอกกับเพื่อนคนนี้รู้แล้วว่าคนไหนที่เป็นคนปล่อยข่าวแล้วอีกวันหนึ่งไฟก็ ชวนเพื่อนคนนี้มานั่งกินข้าวด้วย
หา
ไฟชวนเพื่อนคนนี้มานั่งกินข้าวไฟก็เลยบอกว่าเธอรู้หรือเปล่าว่ามันมีข่าวอย่างเงี้ยออกมา อย่าให้ฉันรู้นะว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี่จะเอารองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าผ้าใบเหยียบน้ำแล้วตบจนกว่าปากจะแห้งเลยนะอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ เออ
กูจะเอารองเท้าผ้าใบเนี่ยตบปากมึงจนกว่ารองเท้ากูจะแห้งเลย
แล้วเขาทำหน้ายังไง
เขาบอกหรอฉันไม่รู้เรื่องเลยเอ้ยมันมาได้ยังไงบอก
<laughs>
อย่าให้รู้นะอีเนี่ย กูจะเอาให้ถึงที่สุดเลยมึง
เป็นละคร
ก็คือแบบ ก็คือเดินมาก็รู้เลยว่าหน้าไม่ใช่คนดีอะฝ้าย ก็เป็น feel นั้นอะไรเงี้ย
เออ แล้วเขาเป็นไง
แล้วมันน่าเบื่อพี่บอกเปียมันน่าเบื่อมากมันต้องเจออะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายข่าวมากเลยอ่ะ
เยอะท้องมั่งอะไรมั่ง
อ่ะแล้วไอ้เรื่องของการท้องอ่ะพี่ฝ้าย
อือหือ
คือได้ข่าวว่าแบบถึงขั้นที่
พูดแล้วยังโมโหอยู่เลย
กองต้องแบบว่าส่งทีมงานพยาบาลมาตรวจเลยเหรอ
มันก็มีเรื่องเล่าอีกแหละมันก็แบบก็จากทีมนั้นแหละที่แบบ
ฮะทีมเดิมเลยเหรอ
ทีมที่ปล่อยข่าวนั่นแหละว่าแบบวันนี้จะปล่อยข่าวว่าชีท้องเรื่องอะไรดีปล่อยยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยไฟก็เลยแบบ เพื่อความสบายใจเนาะ
เออเออ
พี่ณวัฒน์ก็เลยให้พยาบาลมาตรวจแต่คือเคยอ้วนอ่ะนึกออกไหมมันก็เลยแบบมีรอยพับอ่ะ
อืม อ่ะ
รอยพับของเนื้อรอยพับอะไรแบบใครเคยลดน้ำหนักแบบ fast เวลาที่มันแบบเร็วๆมันจะมีอยู่แล้วถูกปะ มันก็ให้พยาบาลตรวจอะถอดตรวจพยาบาลบอกว่า 80% ไม่ใช่นะคะ
อ้าว
80% ไม่ใช่นี่ก็หันไปถามแล้วอีก 20% มันคืออะไรอะคะเป็นพยาบาลจริงปะเนี่ย พี่ถ้ารอย
เฮ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ณวัฒน์ก็นั่งอยู่
ฮะ
บอกว่านี่เป็นพยาบาลจริงปะเนี่ย 80% ไม่ใช่เลยอีก 20% คืออะไรพยาบาลตอบไฟไม่ได้
คือพยาบาลมาตรวจถึงในกองเหรอหรือว่า
ใช่ตรวจถึงในกองเลยแล้วไฟก็ถามว่าอีก
อ๋อ
20% คืออะไรพยาบาลตอบไม่ได้ไฟก็บอกอ้าว ไม่ชัดเจนนี่
เออ
อะไรยังไงอะคะเลยบอกพี่วัดว่า final แล้วนะ พาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ตอนนี้ยังได้เลยมันเช็คได้นี่เคยผ่านการตั้งครรภ์มาหรือเปล่าถ้าเคยผ่านการตั้งครรภ์มาไม่ต้องไล่ออกเดี๋ยวออกเองอายคนค่ะ ก็เลยพูดอย่างนี้
อ
ก็เลยจืบเรื่องนี้ไป
ม แต่มันมีผลมาต่อความมั่นใจของเราในวัน final
ไม่ได้มีผลเพราะฝ้ายรู้สึกว่า มันแค่น่ารำคาญมันน่ารำคาญต่อจิตใจเพราะคนที่ไม่ได้รู้จักเราคือเขาก็ต้องการความมั่นใจว่าโอเคอยู่ไม่เคยไปทำอะไรไม่ดีมานะอยู่ไม่แล้วก็พ่วงกับข่าวเนี้ยก็คือฝ้ายไปขายตัวอยู่ต่างประเทศ
เออ ฮะอ๋อไปฮ่องกง
เพราะว่าเป็นนางแบบไง ฝ้ายก็เลยให้เอเจนซี่อ่ะส่งแบบ statement ส่ง contract ส่งอะไรทุกอย่างทุกประเทศที่ฝ้ายไป
อืม
Comp card หรือทุกอย่างสัญญาทุกอย่างก็คือฟาดตบปากด้วยความจริงก็คือเงียบไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าถ้าเคยขายตัวรวยไปแล้วนึกออกปะตอนนั้นน่ะรวยไปแล้วไม่ต้องแบบไม่ต้องให้ใครมาแบบ push เราหรอก
ไม่ต้องมาเดินสายด้วย
คือแบบ
ทำงานมันเหนื่อยนะ
เนี่ยมันน่ารำคาญนะมันน่ารำคาญคือแบบเห็นหน้าอยากไหว้ปะเป็นฝ้ายแม่ไม่อยากไหว้โมโหแล้วเนี่ยโมโห
คนกลุ่มนี้ยังคงอยู่ใน
คือแต่ก็คือพอเวลาผ่านไปฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันเป็นการแข่งขัน
แวดวงอยู่ไหม อ่า
ทำอะไรได้ก็คือคงอยากทำให้สิ่งที่ตัวเองทำ success แต่
อ่า
ในความเป็นจริงคือไม่จำเป็นต้องเหยียบใครหรือใส่ร้ายใครหรือพูดให้ร้ายใครโดยการที่ตัวเองจะได้ดูสูงขึ้นหรือชนะหรืออะไรเงี้ยถ้ามันโปร่งใสมันสบายใจกว่าแต่สิ่งที่ฝ้ายรู้มาฝ้ายก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบมันค่อนข้างแน่ใจว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวอะไรอย่างเงี้ยบางทีฝ้ายไม่ได้เห็นกับตาตัวเองหรือไม่ได้ยินกับหูตัวเองหรือได้ยินมาฝ้ายก็จะไม่ได้เอามาใส่ใจแต่สิ่งที่ฝ้ายได้ยินหรือได้เห็นกับตามาฝ้ายรู้สึกว่ามันเหลือเชื่อเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ผ่านไปแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นพี่อ้อยหรือเป็นแฟนคลับพี่อ้อยหรือเป็นใครนะอะไรยังไงนะแต่คือตอนนั้นมันจับต้องตัวไม่ได้เลย
อืม เออ อืม โอ้ อืม
ส่วนที่ดีในการประกวด มันก็มี
อืม
มันเอาจริงๆมันได้หลายๆอย่างเลยอะได้หลายๆอย่างได้รู้ได้เห็นได้อะไรเป็นประสบการณ์ใหม่มากสำหรับฝ้ายนะตอนนั้นนะ
โอ้แต่นี่ทึ่งในความสู้ของพี่ฝ้ายนะคือแบบความจริงมันเป็นความจริงอ่ะเราก็สู้อ่ะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะแบบร้องไห้แล้วก็แบบเฟลไปเลยก็ได้
คือถ้าช่างมันไม่ได้คือขอโทษนะคะก็ช่าง <laughs> ถ้าช่างมันไม่ได้ก็คือก็ช่าง <laughs>
แต่อย่างน้อยเราลุกขึ้นมาสู้ไงเออเราลุกขึ้นมายืนยันอ่ะ
ประมาณนั้น โอ้ ก็เลยแบบแต่โชคดีที่ว่ามีคนรอบข้างดีมีกำลังใจที่ดีมีแฟนนางงามที่ยังเชื่อมั่นในตัวเรา
อืม อ่า
แล้วก็มีคนที่คอยสนับสนุนเราอยู่นะเวลานั้นมันก็เลยทำให้เราอะผ่านช่วงเวลาแย่ๆแบบนั้นอะ
เออ เออ
ไปได้ดีไม่ใช่ไม่เคยร้องไห้นะร้องไห้หนักมากกับเรื่องแบบนี้ร้องไห้หนักมาก
ในกองเลยเหรอ
ในกองร้องไห้หนักมากเคยลงมาจากขวัญใจอะการประกวดขวัญใจเพื่อนๆนั่งอยู่เต็มเลยอแมนด้าลงมายินดีด้วยนะด้านู่นนี่นั่นแต่เพื่อนบางคนที่ฝ้ายเดินลงมา นึกว่าเพื่อนจะแสดงความยินดีด้วยเพื่อนไม่พูดด้วยแล้วก็หันหลังอย่างเงี้ย ก็เคยมาแล้ว
อืม
จริงเคยมาแล้วคือแบบ โอเค
เอ็นดู
ให้เล่ารายละเอียดยิบย่อยเนี่ยโหเทปนี้ก็คงแบบ3
น่ารัก
ชั่วโมงมั้ง
อ่ะได้นะอ่ะ3 ชั่วโมงอ่ะวันนี้เลิกกอง2
<laughs>
ทุ่มโอ้จะอยากฟังอ่ะ
แชร์ได้
อืม
คือถึงบอกน้องๆว่าอะไรที่มันกดดันตัวเองอะไรที่ มันไม่ผิดถ้าน้องๆจะร้องไห้นะพี่ปอเปี๊ยะสำหรับตัวฝ้ายอ่ะฝ้ายก็ร้องไห้เหมือนกัน
อืม
ร้องไห้ได้แต่ให้รู้ไว้เลยว่าเป้าหมายของเราคืออะไร
อืม
ให้รู้ไว้เลยว่าร้องไห้ได้นะแต่ต้องเข้มแข็งให้เป็นด้วย
อืม
ให้เชื่อมั่นในกำลังใจที่มีให้เรา ที่โอบกอดเราอยู่ณช่วงเวลานั้นน่ะให้เชื่อมั่นกำลังใจเหล่านั้น
อืม
บางทีบางอย่าง ถ้าเราไปฟังคำติมากๆมันก็ไม่ได้รู้สึกดีกับจิตใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาฟังคำติเหล่านั้นมาแล้ว มองย้อนกลับมาดูตัวเองโดยที่ไม่เข้าข้างตัวเองเราจะรู้ข้อบกพร่องของตัวเองว่าเราควรทำยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการประกวดนางงามเป็นแค่ part หนึ่งในชีวิตเท่านั้นเป็นโอกาสหนึ่งเป็นช่วงเวลาชีวิตหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
มันเป็นโอกาสที่มันสวยงามถ้าเราทำได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตเราแต่ในเมื่อเวลามันผ่านไปแล้ว
อืม
ก็ขอบคุณช่วงเวลาโอกาสนั้นที่ทำให้เราได้แบบพบเจออะไรที่มันแบบเราไม่เคยได้เจอแค่นั้นเอง
โอ้ถือว่าเป็นของฝากจากพี่ฝ้ายเนาะในฐานะรุ่นพี่คือหมอเปียมั่นใจยังไงตัวเต็งตัวไม่เต็งยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วอะเรื่องแบบของการแบบเตะตัดขาเรื่องของข่าวดราม่าต่างๆดังนั้นก็คือแบบอยากร้องร้องเลย
ร้องเลยร้องเลยร้องได้ไม่ผิดไม่ได้มีใครว่าอ่อนแอ
อืม เออ เป็นธรรมดาของมนุษย์อะบางคนกลัวไงอุ้ยเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวคนในกองเห็นเดี๋ยวโดนหักคะแนนไง
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องไปเลยคนเรามันเป็นคนน่ะมันเป็นมนุษย์น่ะเสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็หัวเราะแค่นั้นเอง
อืม
ไม่ได้แบบอยากร้องไห้มากเลยแต่แบบกั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อืม เออ สคริปต์ไปตอนที่จับมือลุ้นมงอ้อยใจหน่อยตอนนั้นเราคิดว่าใครได้ระหว่างเรากับอ้อยใจ
ซึ่งจังหวัดที่ดิฉันจะทำการประกาศต่อจากนี้ไป
โอ้ยถ้าในใจก็ต้องรู้สึกว่าเป็นตัวเอง
<laughs>
ในใจก็ต้องรู้สึกว่าเป็นตัวเองแต่รู้สึกว่าถ้าพี่อ้อยไม่มาขนาดเนี้ยหรือว่าพี่อ้อยวะแต่รู้สึกอธิษฐานในใจเลยนะว่าแบบ ขอให้เป็นตัวเองเหอะขอให้เป็นตัวเองเหอะมันจะมีในตอนนี้ทุกวันนี้ยังมีคลิปวิดีโอที่แบบฝ้ายถอนหายใจตอนที่สวมมงอยู่แล้ว
เออเออ
ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มิสแกรนด์ สงขลาค่ะ คุณสุภาพรมณีซ้อนค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand Thailand 2016 อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โหเจออะไรมาเยอะมาก
เจออะไรมาเยอะก่อนขึ้นเวทีรองเท้ายังหายเลย
ฮะ มีอีกเหรอ
มี รองเท้าหายมั่ง
หายหรือลืมไว้บนรถตู้
ไม่ได้ลืมใส่อย่างเงี้ย
ใส่ใครหรือเปล่าคะพี่หัวปีอะ
คือความรู้สึกเรารู้สึกว่าขอบคุณคนคนนี้มากๆที่เห็นศักยภาพของฝ้ายในวันนั้นแล้วการที่ได้ฝ้ายได้เล่นละครพี่ณวัฒน์นะเป็นคนผลักดันตอนแรกฝ้ายไม่เอาเลยไม่
อ้าว จะไปไหนอะตอนนั้นอะพี่ฝ้ายมีความเป็น LGBTQ จริงเหรอ
ก็จริง
เปิดใจให้ผู้หญิงด้วยจริงหรือเปล่า
จริงพี่วัดก็รู้เพราะวันที่ฝ้ายรู้สึกว่า พี่วัดฝ้ายรู้สึก feel ดี feel good กับแบบ
ผู้หญิงคนนี้เคยเจอวีรกรรมของรุ่นน้องคนไหนที่แบบโอ้โหจำได้ขึ้นใจเลยน้องคนนี้ทำแบบนี้กับเรา